โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับช่องโฟกัสเสนาธรรมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมอ่ะ Poppy Playtime นะครับ ไม่ใช่สอนดิเออแจกแจกนะสมจริงมาก งั้นเราไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไป นี่นะ เหมือนจริงมากเหมือนจริงเกินจนแหลกเลยโอ้โอเคมาแล้วนะครับ นี่พอเราหยิบแล้วใช่ไหม ให้เราเอามาให้เราเอามาใส่ตรงนี้นะ ใส่ไป นี่เป็นไงสมจริงโคตรๆ
Hello, this is Jack, head of development here in this toys factory.
เราไปดูว่ารถไฟ จะสีอะไร
I just wanted to let you know that whatever you're doing, our cameras.
ไม่ใช่รถไฟใช่เอ๋เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ม่วง เขียว แดงฟ้า ม่วงเขียวแดงฟ้าใช่ไหมแนะนำนะให้ปิดเน็ตเออมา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 ถ้าเสียงผมเบาก็บอกด้วยนะเอออะไรนะ ม่วง แดงม่วงเขียว แดงฟ้า ม่วงเขียวแดงฟ้าใช่ไหมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะ เกมนี้ก็อยู่ใน Play Store ด้วยนะครับ
Today, we are honored to present you one of our unique creations, the Robot Hands. It's very easy to use, just put it on your back. Hold both cannons. Pull the punch trigger to fire. Pull the grab trigger to grab it again. Only use on small objects and pay attention to your coworkers. One other important feature is that the wires are conductive. You can use them to rewire electricity cables. Enjoy the robot hands.
โอ้ยโฆษณาออกอีกแล้ว ขนาดผมปิดเน็ตไปแล้วนะเนี่ย ไปไปเราไปลองเครื่องมือกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แต่ผมไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่ เอ็ม บี นะเออ อยากได้ของเล่นอันไหนเลือกเอาเลย ผมอยากได้สเก็ตบอร์ด โอ้ไม่เล่นละ อาจจะสมจริงหน่อยนะ เครื่องใครรับไม่ไหวก็ไม่ต้องโหลดมา มันไม่ใช่ฮักกี้นะ มันเป็นกระต่ายฮักกี้ เราต้องเอามือไปแปะ อ้าว เอากุญแจมาให้หน่อยเร็ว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 รีบเอากุญแจมาให้ เออ นั่นแหละ ดีมาก ผม ผมเล่น ผมเคยเล่นจนจบแล้วนะ เออ คลิปนี้ผมอาจจะเล่นไม่จบก็ได้ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน ไปต่อครับ ไปต่อ เอ้า ทำไมมือเป็นแบบเนี้ย โอเคกลับมาละ แล้วฮักกี้ก็จะหายใช่ไหมล่ะ นั่นไงว่าละ ไปไปไป ผมรอเสียงนี้แหละ มันเหมือนมีตัวอะไรตามหลังไว้เนี่ย เฮ้ย น่ากลัว ที่เครื่องผมเล่นได้ แรม แรมผมนั่นเหรอ น่าจะประมาณสี่นี่แหละ เออ แรมสี่นะ เครื่องผมเนี่ย เก็บมาให้หมด เฮ้ย แรมสามนี่น่าจะเล่นได้อยู่นะ มั้งมีแรมสี่ไหม โอเคมาแล้ว พอเราเก็บครบแล้วนะ เนี่ยกี้ โอ้ไม่มี ผมจะเล่นถึงตอนนี้แหละ แล้วผมก็จะไปแล้ว เอามือมาให้เลย ขึ้นยังไงเนี่ยไม่มีที่กระโดด อ๋อ ผมขี้เกียจกลับขึ้นไปทางนั้นน่ะ เออไม่ต้องขึ้นก็ได้นี่นะ กด งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย